อ๋อร้านนี้อะคะที่เล็งไว้ ขนมยุคเก้าสิบเขาบอกไหนโอ้โห ตุ๊บตับตุ๊บตับใส่ในปากอะ
เอาทุกรสแหละเนี่ย
อ่ะอ่ะเอาค่ะ รสเดียวกันแหละมันแค่คนละสีป่ะอ่ะ หอมเหมือนทานเนยด้วยเลยอ่ะ
ไปชิมหน่อย
อ่านี่กลิ่นเนยเห็นไหมอ่ะหนูหนูกินแล้วขอฟังเสียงหน่อยได้จะได้ยินไหมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่เจ้า <laughs> มาคลิปนี้นะเราเดี๋ยวเราจะไปเดินที่เขาเรียกอะไรนะชุมชนเนาะมีร้านค้ามีอะไรที่ชุมชนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกันไปดูว่ามีของกินมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าดีไซน์จะซื้ออะไรบ้างเนาะไปไปกันเลย มีไหมอะ กินบาร์บีคิวเปล่า บาร์บีคิวไหม
เอ้ยคนนั้นน่ะได้คนนั้นน่ะได้
ไหนขนมให้เขาดูก่อน หนูคือนึกว่าขนม เนี่ยเหรอคะ อ๋อตอนนั่งรถผ่านหนูนึกว่าขนมเหรอคะ เป็นพวงกุญแจค่ะไหนดิ เป็นพวงกุญแจแบบนี้ นี่แล้วก็เป็นรูปรถแบบนี้
แล้วก็เขียนว่าแม่กำปอง
ใช่ เป็นของขวัญเป็นของที่ระลึกไงว่าเรามาเที่ยวแม่กำปองไง <laughs> นั่งรถผ่านคิดว่าขนม มีตายของกินเพียบเลย อะไรเอ่ยกินไหมไส้อั่ว วิดีไซน์ฝั่งนู้นก็มีนะ อันนู้นอะไรเอ่ยอ๋อผลไม้ส้มโอ
เที่ยวเหรอ
ฮะ หาร้านขนมก่อนโอเคน้ำยังไม่เอาใช่ป่ะ ระวังรถนะคะ ไส้กรอกข้าวโพด หมูย่าง
ใส่ไหม
นี่รถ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  ของเล่น อันนี้อะไรอะ โยโย่
อ่ะเดี๋ยวฉันจะเอา
นี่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 ดีไซน์แมงมุม อ๋อร้านนี้อะคะที่เล็งไว้ ขนมยุคเก้าสิบเขาบอกไหน
เก้าศูนย์ตรงไหน
เก้าสิบเหรอแปลกๆขนมแปลกๆง่ายๆ
ใช่
โอ้ยเหยียบท้อง
อันนี้อะไรอ่ะ
มันไม่ได้แปลก
อ๋ออาซีเลือกสิลูก
อืม
อันนี้แหวนเพชรอะอ่ะ มันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นนะมีบางอย่างลูกนี่อันนี้อะไรตุ๊บตับตุ๊บตับแตกในปากปะ
กินอันนี้ ใช่
โอ้โห <laughs> ตุ๊บตับตุ๊บตับแตกในปากอะ
เอาทุกรสแหละเนี่ย
อ่ะอ่ะเอาค่ะ รสเดียวกันแหละมันแค่คนละสีปะอ่ะ นี่ค่ะ เอาเลือกเลยค่ะ
แม่จะเอาอันนี้เหรอ
ห้างร้าน อันนั้นมาเอาอันนี้มันเหมือนเยลลี่เทปเลยลูกใช่ปะเนี่ย
ใช่
มีสองรสเอาไหมคะอ่ะแล้วเท่าไหร่คะ
อันละสิบบาท
เอาไหมคะ
ไม่
เอาไหมคะ อ่ะมีอะไรอีกดูดิโอ้โห นี่นี่นี่ดีไซน์นี้อะไร เอาไฟเย็นปะ
อืม ก็ยน
นู่นนู่นนู่นโอ้โหไหนคะเลือกอะไรมาบ้างคะขนมยุคเก้าศูนย์นะ <laughs> เต็มถุงเลยอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูกันที่พักเราเนาะ
เก้าศูนย์ตรงไหน
นี่ มาถึงจุดถ่ายรูปแล้วไปเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนค่ะไป อืมมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นมันกินได้แล้วชิมดิ หอมเหมือนทานเนยด้วยเลยอ่ะ
ไปชิมหน่อย
ใช่มีกลิ่นเนยเห็นไหม
หมักเนยนมสด
อ่าเนยด้วยนมสดด้วยไข่ด้วยเป็นไงคะอร่อยไหมคะ ข้าวจี่ครั้งแรก เป็นไง เวอร์เวอร์นี่นะทุกคน เผื่อใครมาแม่กำปองนะคะ <laughs> ลองมาชิมดูได้นะคะนี่สิบบาท
นี่นะคะทุกคนกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วโอ้โหคือของกินเยอะมากเลยเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินเมืองเมืองแต่ว่าดีไซน์ไม่ซื้อนะทุกคนแต่ว่านี่
ซื้ออะไรมา
เหมานี่มาเพียบเลยโอ้โห
เขาว่าอะไรนะเขาว่าของกินไอ้ขนม
ขนมยุคเก้าศูนย์ <laughs> ไม่ใช่ยุคเก้าศูนย์หรอก
เก้าศูนย์ เพราะว่าไม่ใช่นะ
<laughs> มาดูกันโอ้โหมาดูกันแบบใกล้ๆอีกทีนึงนี่นะคะ อ่ะอันนี้มีอันนี้มีอันนี้เป็นเยลลี่เทปใช่ไหมนี่เยลลี่เทป
หนูอยากกินอันนี้
สีชมพูสีม่วงมีอะไรอีกดีไซน์ไหน
โคล่า
อันนี้มีป๊อปแป๊บ
อันนี้
ป๊อปแป๊บทุกรสเลย
ป๊อปแป๊บคือ <laughs> ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็คือโดนน้ำลายแล้วมันจะแตกใช่ไหมป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ด้วย
อันนี้อะไรอะลูกอันเนี้ย
โคโคล่า
อันนี้เหรอ
ลูกอมใช่ป่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่อันเนี้ยสองอันเนี้ย
อันนี้เป็นลูกอมเหมือนจุ๊บปะจุ๊กอะแล้วก็มีเหมือนป๊อปแป๊บอันนี้เลย
อ๋อ
แต่เป็นรสโคลา
เหมือนจุ๊บะจุ๊บแต่มีป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บให้จิ้มเหรอ
อันนี้ลูกอมอีกละ
มีแต่ลูกอมอะเอาง่ายๆอันนี้ก็
เออ
ไม่ อันนี้หนูไม่ได้อยากได้
อันนี้แหวนเพชรอันนี้ก็ลูกอม
อ่ะ
อันนี้ไม่เอาด้วย
อันนี้ โอเคนี่นี่นี่แกะอันนี้ให้แม่ก่อนนี่นี่แม่เลือกมาแม่อยากกิน อันนี้ก็ลูกอม มีของเล่นมาด้วยนะทุกคนอันนี้เป็นลูกข่างมีไฟเดี๋ยวเราจะเล่นกันคืนนี้นะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ถ้าแม่จำไม่ผิดเป็นลูกอม
แทททู
อันนี้เป็นแททูแม่
เปรี้ยวเนี่ย มันแถมมาไง อ่ะเดี๋ยวให้ดีไซน์ชิมก่อนเป็นบ๊วยแผ่นคือตอนแม่เฮ้ยน้องชิมตอนแม่เด็กๆแม่ชอบเออไม่ใช่เด็กอันนี้เป็นที่แม่เคยกินครั้งแรกคือตอนแม่อยู่มัธยมปลาย ชอบกินมาก คือตอนนั้นหากินยากนะ แบบว่าต้องซื้อจากแม่สายอ่ะ นี่นะทุกคนเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะนี่ชิมก่อนแม่ชิมอ่ะหนูอยากชิมอันไหน
อยากชิมมัน
โอเคแกะเลยค่ะ หืม เอ๊ะตอนนั้นที่แม่กินรสชาติแบบนี้ไหมเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะมันคือรสบ๊วยนะทุกคน
เฮ้ย
ไหนดูด้วย
อ๋อเป็นโคล่าที่เป็นแบบผงด้วย
ใช่ใช่
ลูกอมจุ่มโคล่า เป็นแบบผง
เป็นอมยิ้มโคล่าแล้วมีแบบนี้โอ้โห อ่ะชิมสิเปรี้ยวๆไหมหรือว่าเป็นป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะไอ้ที่มันเป็นผงๆเม็ดๆอ่ะ
มันจะซ่าแน่นอนซ่าในปากแน่
อืมอยากกิน <laughs>
อือหือซ่ามากทุกคน
ซ่าเหรอคะ อ๋อ สีขาวขาวน่าซ่าใช่ไหมคะ ขอชิมหน่อยสิ ขอเอามือแตะ
โอ้โหเลยอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอามือแตะเอง แตะจากในเนี้ย อืม เอ๊ะ ไม่ได้ซ่าขนาดนั้น อันที่หนูซ่า หนูซ่าแต่อมยิ้มมากกว่า อ่ะ นี่นะ เยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวแม่ชิมอันนี้ด้วยดีกว่าเนี่ย ทุกคนคะ ก็นี่นะ หลังจากที่เราไปเที่ยวชุมชนแม่กำปองมานะคะ ทุกคนก็สังเกตว่านี่นะ ได้มาแต่ขนมกับลูกอมดีไซน์นะทุกคน ส่วนของกินเราไม่ได้ซื้อมาเนาะ เพราะว่า
เรากินที่นั่นแล้ว
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่เราก็เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วไง ของกินพวกนี้คือเรากินบ่อยแล้ว แต่ถ้าเป็นคนที่มาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ภาคอื่นใช่ไหม ก็คือมันเป็นของแปลกอะที่ต้องลอง มันเป็นอาหารถิ่น อย่างไส้อั่วไข่ปาล์มอะไรอย่างเงี้ย เป็นอาหารท้องถิ่นอะ ใครมาคือต้องลองนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ได้ลองก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะ แต่เราอะเราอยู่บ้านเราก็กินประจำอยู่ละไส้อั่วไข่ปาล์มอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยไม่แปลกสำหรับเรานะคะ
แตกในปาก
เป็นไง อร่อยไหม แตกในปากอะ อ่ะ ขอ
หวานหวาน
ขอ ขอฟังเสียง ขอฟังเสียง อ่ะ หนู หนูกินแล้วขอฟังเสียงหน่อย ได้จะได้ยินไหมเนี่ย ไม่
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรสักอย่าง
มันจะดังมันจะแบบเหมือนเหมือน อ่าฟองโซดา เหมือนฟองโซดาเลย
อร่อยมากชอบ
เป็นไงถูกใจไหมคะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะ วันนี้แม่กุ้งก็พาดีไซน์ไปเดินเที่ยวมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อดีไซน์จ๋า
ไปเที่ยว ลงไปดูน้ำตก
ดีไซน์ทำอะไรต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำตกกันใช่ไหมคะ โอเค งั้นโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ